จาก พะเยาเราก็มาเขตลำปางแล้วนะครับเพื่อนๆ รถไฟรางคู่นะครับ มาพร้อมกับสายฝน และนี่ก็เป็น วิถีชีวิต ที่เขา ทำมาหากินนะครับปลูกมะละกอ แล้วก็ดึงน้ำจาก ลำธารขึ้นมา ลดมะละกอ นี่นะครับ คอนเทนต์ดีๆนำเสนอ ให้เพื่อนๆชาว เพื่อนๆชาวคลิปนะครับได้ดูกันฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ นะครับ ฝนลงเม็ดแล้ว นะครับเพื่อนคงจะลงกันก่อนละนะครับ รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของอาเคเดอร์นะครับที่พามาชมกัน นะครับ ก็เป็นสีสันของการทำงานรถไฟนะครับ มาพร้อมสายฝนนะครับ นี่แหละนะครับรถไฟมาแน่ ครับมาพร้อมกับสายฝน ไปแล้วครับไปไปไป